ทุกคนอันนี้เป็นกลิ่นวานิลลาที่แบบถูกต้อง วานิลลา นี่ Burberry Goddess นี่คือ Burberry นะคะ วันนี้ใช้อันนี้ No Spon เพราะเขาไม่จ้างหนูไปแล้ว Burberry มีอันเห็นก็จ้างหน่อย จ้างหน่อย อันนี้ ได้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะทุกคน โอ้ยหนูอ่านไม่ทัน โอ้ยอ่านไม่ทันอะ อันนี้จะเป็นกลิ่นวานิลลา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด หอม กลิ่นวานิลลาแบบ หวานมาก หวาน หวานหวานแต่ว่าไม่ได้หวานเท่าแบบ MFK นะคะอันนี้คือกลิ่นแบบน้ำตาลแบบหวานเลยอันนี้จะมีความวานิลลากว่า อ่านไม่ทันอะ อะไรอะ อีกแล้วเหรอ มีคนมาปั่นเหรอ แอบมองกล้องเหรอ เรียนอินเตอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เกลเหรอ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ ทำไมไม่ใช่มาดามฟินไม่ได้นะคะทุกคนเฮ้ยขอบคุณค่ะพี่มิ้น ทำไมมีคนเขียนเกี่ยวกับอาร์มเหรอคะ มีคนตอบว่าแบบอะไร อ้าวไปแล้วเหรอ มีคนตอบว่าเขาเป็นเพื่อนกัน อุ้ยหนูได้ไก่เหรอ มีคนตอบว่าเขาเป็นเพื่อนกันคือไงอ่ะ ใช่อาร์มคือเพื่อนของหนูตั้งแต่เกิด ทุกคนหนูจะกล้าพูดว่า เพื่อนตั้งแต่เกิดก็คือเหมือนคลอดออกมาอยู่เตียงข้างๆกันแนวนั้นเลย แล้วเขาก็เป็นผู้ชายแบบ หวานๆนะทุกคนเข้าใจหรือเปล่า แล้วก็ humble มาก แล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบถ่อมตัวมากๆ คือดีมากๆค่ะ แล้วก็ soft เก็ตหรือเปล่า แต่หนูอะ อ่านไม่ทันนะเมื่อกี้อะ อ๋อพี่โพชได้เหรอคะ หนูไม่ทราบเลย แล้วหนูก็ทำไม่เป็นค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะพี่เกล อาคาริสวยมาก อุ้ยอันนี้คือเพื่อนหนูหรือเปล่า อ๋อทุกคนไป follow เพื่อนหนูนะคะอาคาริที่เขียนว่าสวยมาก เรียนที่ Exeter ด้วยกันค่ะ เรียนที่อังกฤษด้วยกันด้วย แต่ว่าเรียนคนละ สาขา วันนี้สวยเพราะว่าปิดขนตา มีขนตา เลิกต่อขนตาไปนานแล้ว เพราะว่าทำให้ขนตาจริงมันหายอะ และก็ จะทำแบรนด์ขนตาเองเลย ดีไหม ติดง่ายมาก อ๋อ ขอบคุณนะคะ 1.9 แล้ว สูง 167 ค่ะทุกคน น้ำหนักนะตอนนี้คือเหมือนป๊าป๊าบอกว่าตาช่างมันพังมันขึ้น หนูก็ไม่แน่ใจอะ ไม่รู้อะ เป่าเป้ยถ่ายงานเสร็จหรือยังตอนนี้อยู่คลินิกค่ะ บอกว่าผิวคล้ำขึ้น ขอบคุณค่ะ กดติดตามเพื่อน เอิ่ม <laughs> แค่บอกว่าเป็นเพื่อนก็กดติดตาม คือต้องเป็นผู้หญิงด้วยแหละ แต่ทุกคนหนูจะบอกว่าแบบ มี like comments ใน <laughs> แค่บอกว่าเป็นเพื่อนก็กดติดตาม คือต้องเป็นผู้หญิงด้วยแหละ แต่ทุกคนหนูจะบอกว่าแบบ มี like comments ใน YouTube นะแบบ อาร์มกับเปียโนเป็นแฟนกันเขารู้กันคือแบบติงตองมาก ใครรู้กับคุณ ก็เป็นเพื่อนอะทุกคนเราสามารถมีเพื่อนที่เป็นเพศตรงข้ามได้ หนูมีเพื่อนผู้ชายเยอะมาก แต่ว่าพี่นิกกี้จะไม่ค่อยชอบคุยกับผู้ชาย แบบ ใช่จะไม่ค่อยชอบ อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ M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  แต่นั่นแหละหนูก็เลยจะค่อนข้างที่จะ ต้องสนิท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 แบบมาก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 ถึงจะแบบให้เจอเมียน หรือเกรงหรือเปล่า ก็แบบต้องเกรงใจนิดนึงก็เลย เพื่อนผู้ชายหนูก็เลยแทบจะไม่ได้โผล่มาในสตอรี่หนูเลยตอนนี้ ไม่มีแล้วตอนนี้เพื่อนไม่ครบแล้ว ตลกมาก ไม่ให้เพื่อนสนิท เขียนอะไรอะเหมาล่ะ เหมาอะไรอะ สนิทเกินเพื่อนหรือเปล่า อ๋อ อันนี้คือคนที่ปั่นเหรอ Blush วันนี้ที่ใช้ Rare Beauty นะคะ ดีมาก สี Hope ตลกอะ ขอบคุณนะคะทุกคน วันนี้มีงานค่ะ โอ้ยคอมเมนต์อะไรเนี่ย หนูไม่เล่นละครค่ะ เพราะว่าไม่ชอบพูด เล่นไม่ได้เลยทุกคน หนูจะแบบ ถ้าไม่เป็นตัวเองจะไม่ชอบเลย แบบพูดบทอะไรเงี้ย พูดไม่เป็น ขอบคุณค่ะ ชุดของแบรนด์ Bloomrin นะคะทุกคน โพสต์ล่าสุดแท็กให้แล้ว แล้วก็อันนี้สปอนเซอร์ได้สีขาวด้วย ให้ลงสีขาวยังไม่ได้ลง หนูไม่ชอบพูด แต่ว่าหนูพูดไปเรื่อยได้ค่ะ แต่พอแบบเป็นบท เฮ้ยขอบคุณค่ะ พอเป็นบทอะพูดไม่ได้ เพราะว่า มันไม่ใช่ตัวเองอะ เธอจะทำอะไรอะไรเงี้ยมันจะแบบเอียง ถ้าพูดไม่ได้จริงต้องแบบพูดไปเรื่อยแบบนี้พูดได้ <laughs> พูดไปเลยว่าซะ กระเป๋าใช่ไหมคน อันนี้นะคะ สปอนเซอร์นะคะ Charles and Keith นะคะ ยังไม่ได้ลงให้เขา แต่ว่าถือมาเพราะวันนี้ถ่าย ต้องลง TikTok นะคะ ทุกคน stay tuned นะคะ แล้วก็ วันที่5 5วันนี้5ทุกคนจำวันนี้5อ๋อไม่ใช่ powder ค่ะ มันเป็นแบบ liquid ที่แบบ แบบนี้แต้ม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 ดีมาก แต่ว่าแบบ powder หลายคนก็ใช้แล้วก็บอกว่าดีมาก แบบที่มันเป็น highlighter ก็ดี จะพูดอะไรนะลืม วันที่5ทุกคน วันที่5มีไลฟ์ ไม่แน่ใจว่าช่องทางไหนนะคะ ช่องทางของหนูหรือว่าของแบรนด์ Selvinova เป็นพรีเซนเตอร์นะทุกคนช่วยหน่อยนะ ผมนะคะ หลายคนที่ถามว่า ทำผมยังไง ผมบำรุงยังไงอะไรเงี้ยทุกคนจะรู้แล้วแหละ เขาจะ launch แล้ว ขายแล้ว วันที่5ไลฟ์นะคะ ทุกคนช่วยอุดหนุนหน่อยนะ มันถูกมากแบบ 200-300 อ่ะ please แล้วใช้ดีมาก อันนี้ใช้อยู่ทุกคนเห็นไหมว่าผมมัน ดูมี value ไหม อันนี้คือแบบไม่ได้เข้าร้านทำผมเลย แต่เดี๋ยวต้องไปตัดผม แต่ทุกคนเห็นไหมว่าแบบมันดูแข็งแรงไหมคะ แล้วก็ลื่นอะลื่นจริง แล้วหนูใช้จริง หลายคนก่อนหน้านี้ถามเยอะมากแล้วหนูแบบไม่ได้ตอบเพราะว่า รอแบรนด์อยู่ รอแบรนด์อยู่ วันที่5 September นะคะ เดือนหน้าวันที่5 5 ทุกคนจำ5แพงไหม Selvinova ไม่แพงค่ะ ราคา 200-300 คือจับต้องได้ จะเป็นกระปุกสีแดง แล้วก็มีสครับเป็นสี แบบสีขาวๆ เป็นสครับที่เหมือนหิมะทุกคนหยิบออกมา ผู้ชายใช้ได้นะทุกคน อันนี้แบบ ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้ จะมีสครับ แบบหยิบออกมาแบบนี้ แล้วก็ สระผมมันก็จะไม่ใช่เม็ดแข็งๆ มันจะแบบเหมือนหิมะเลยนุ่มมาก สระผม scalp scrub อ่านไม่ทันนะสิ ฉันจะบอกด้วยใจ พี่นิกกี้ พี่นิกกี้จะช่วยหนูขายหรือเปล่า วันที่5นะ อายไลเนอร์ที่ชอบใช้คือของ Stella นะคะ แต่ว่าตอนนี้หมด แต่ก็มีที่แบบราคาถูกกว่า แล้วก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันก็คือของพี่ชัด น้องชัดหรือเปล่า พี่ชัดน้องชัด I don't know พี่ repost ตามหนูบังคับแล้วนะ <laughs> คือทำไมต้องฟ้องหรอ ฮะ มันต้องฟ้องเลยเหรอ หนูบอกพี่นิกกี้ช่วย repost หน่อยสิ วิวจะได้เพิ่มอ่ะ ได้หรือเปล่า ช่วย repost ได้หรือเปล่า Earrings ซื้อที่อังกฤษค่ะจำยี่ห้อไม่ได้แล้ว แต่ไม่ได้แบบแพงเวอร์ มันไม่ได้แพงอะใช้อะไรเขียนคิ้วคนถามเยอะมาก คือขั้นตอนคิ้วหนูมันมีหลายขั้นตอนมากๆใช่ไหมคะ ถ้าเป็นดินสอเขียนคิ้ว จะเป็นของ อุ๊ย ทุกคนหนูไป Live ได้ไหม ทุกคนขอโทษนะหนูขออนุญาต PK แล้วกัน
Tak.
น้องเปียโนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Faham?
ไม่หนูไม่เคย PK กับ
Hi, Piano. This is my friend
หล่อ
Hi
from Malaysia.
Oh hi nice to meet you.
Hi
คุณพอช่วยหน่อยหนูไม่รู้
โอ้ยน้องเปียโน strong อยู่แล้วครับ
หนู ไม่เคย PK กับต่างชาตินะ
โอเค let's go
มาทุก คนช่วยหนูก่อนนะคะ
Let's go.
let's go
รอบเดียว
ABG
Tap tap screen.
พี่
Nice to meet you ABG
พอรอบเดียวได้ไหม
Yeah. Where you from,
Yes
รอบเดียวได้ไหม
man?
I'm Thailand
Hey.
Yes
My hair and your hair same.
Ah so you handsome นะ
Aha.
<laughs> เขาได้เลยครับครับพี่หนุ่มกุ้งขอบคุณนะ สัญญาครับ สัญญา
But I want.
Tapping guys. Satu orang
ขอบคุณ
Terima
tapping naik 3 point guys.
นะครับยินดี ด้วยครับที่ 30ไวมาก
kasih.
พี่หนุ่มกุ้งเล่น มันเล่นได้ 5 วันเองมั้งทุกคนโหดมาก
Aku di tanah
น้องเปียโนเป็นไงบ้างครับ สบายดีไหมครับ
อ๋อโอเคค่ะพี่โอเคไหมคะสบายดีไหม
โอเคครับ โอเคครับ
Oi, kuatnya dia orang ni.
Tapping tapping geng, tapping tapping. Satu orang tapping tapping naik 3 point.
Tak naklah aku lawan.
พี่เค แล้ว
Guys, satu orang tapping tapping naik 3 point guys. Let's go, let's go.
Yes.
Geng. Kita ada tak ramai. Dia orang ada berlambak-lambak.
Waalaikumsalam. Tapping tapping. Satu orang tapping tapping naik 3 point guys.
ครับ
Korang percaya tak?
โอ้ยสวัสดีครับพี่น้อง
Yang tak
Points dia paling tinggi
สวัสดีครับ
ada coin tak boleh top up, target di top up, tak mampu
antara semua kan.
โอ้น้องเปียโนโหดมากทุกคน
top up. Tapping tapping. Satu orang tapping tapping naik 3 point.
Tapi korang dengan korang tap-tap banyak-banyak guys.
พี่เราโดนแล้วแหละ
Yes.
Kau tengok awek tu. Apa nak cakap awek ke? Amoy-amoy tu. Belum seminit dah 900.
พี่ซ่าขอบคุณครับ
Let's go korang tapping tapping.
Kau tengok Minah kat bawah aku ni.
พี่จานอนจานอน Yeah hi yes
แล้วให้เขาคุยกับหนูต้องดูดีนะทุกคนครั้งเดียวนะคะช่วยหน่อยเถอะไม่ได้แบบ
yes
PK นานมาก
ใช่ Alisa hi Alisa How are you today Alisa Good น้องเปียโนมา Live นานยังครับวันนี้
อ๋อเพิ่ง Live เลยค่ะมาขายของ
อ๋อ
<laughs> พี่บอสไม่ได้มาเหรอ
เอาเหรอ น้องเปียโนขายอะไร
ใช่ อ๋อกระเป๋าค่ะเป็นสปอนเซอร์เฉยๆใช่ใช่ใช่
อ่า A1 double double double.
อ๋อนี่พี่บอสเปิดเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ รู้จักไหมรู้จักไหม
รู้จัก
พี่พงศ์ขอบคุณครับพี่มนต์ขอบคุณครับเอ้ยวัน let's go let's go พี่พรขอบคุณครับ Thank you very much ขอบคุณครับพี่นชินขอบคุณครับพี่เคอรณะขอบคุณครับพี่สุภลักษณ์ขอบคุณครับ
착 준비되는 golden plate 이제 나 도착.
ทุกคนช่วยกันนะคนละหนึ่งคนละหนึ่งคนละหนึ่ง We can do it guys แจ็คกี้ครับขอบคุณครับพี่หนุ่มมาลีขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่พรขอบคุณมากครับพี่ประสายขอบคุณครับ พี่จันทีขอบคุณครับ ทุกคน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 หกวิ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  Oh my god Oh my god พี่จันทีขอบคุณครับพี่พรขอบคุณครับ Oh my god ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ว้าวน้อง Piano strong มาก
ไม่ได้คุยกันนาน
พี่จันทีขอบคุณครับ
พี่ใหม่คือ
พี่ขอบคุณครับ พี่มุนี
Gotta make that money make
พี่พับปะบอกสวัสดีครับพี่จันทีขอบคุณมากนะครับพี่หนุ่มพี่ขอบคุณมากครับพี่หนุ่มกุ้งขอบคุณนะครับพี่เดมอนพี่พร พี่กเรจ่าสวัสดีครับพี่ MTBB สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่กุ้งขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่หนุ่มกุ้งขอบคุณนะครับพี่คลีนพี่หนุ่มกุ้งขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ทางสะดวกแล้วพี่จ่า พี่จ่าสวัสดีครับพี่คลีนสวัสดีครับ พี่จ้าสวัสดีครับพี่จ้าพี่จ้าทำงานป่ะวันนี้ ไปดึกอ่ะ พี่นกกุ้งขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับพี่ลำพูสวัสดีครับพี่ชายลงแล้วเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ได้เลยครับพี่ลำพูขอบคุณนะครับ ลงแล้วอ๋อ ต้องออกไปกี่โมงต้องไปถึงสนาม ทุ่มหนึ่งครับใช่ใช่นัดกับเอดิสันไว้แบบ6 กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับผม ตอนแรก คิดว่า2 ทุ่มแต่ว่าน้องเขาทักมาบอกว่ามันคือทุ่มหนึ่งใช่ พี่ฟรีดอมสวัสดีครับ
I've got a message.
คาย why you quiet คาย
나 지금 심심해 말이 왜 소리 바빠
ขอบคุณนะคะ
바빠
ฝนขอบคุณครับ รองเท้าใหม่ไม่ใหม่ครับรองเท้าเก่า
หนู ไม่หนูเยอะมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ thank you very much พี่หนุ่มกุ้งขอบคุณมากนะครับพี่จันจีขอบคุณนะครับพี่กลินบากาพลพี่พรพี่เอพี่หนุ่มมาลีพี่รัชชาพี่สุภลักษณ์พี่มนต์พี่จัสมินขอบคุณครับคาย thank you นะครับ
พี่หนูหรือเปล่า พี่หนู ตัวให้ อ๋ออ๋อ โอเค
I see you tonight.
Too much guys มันเยอะก่อน
Bye, Paul. Bye, Piano.
ABG nice to meet you พี่โนสวัสดีครับ
Bye, Abang Pau.
Bye semua.
Bye, guys.
บ๊าย
Bye
สวัสดีค่ะพี่
บาย
semua.
บอสขอบคุณนะคะ
guys ขอบคุณครับเป็นโนเจอกันครับ
ค่ะ
<laughs>
เกรง หนูเกรง ผู้ชายคนหายโอ้ยอันนี้คือเขาก็เป็นคนนะคะแค่แบบเพศตรงข้ามเฉยๆทุกคน เป็นพี่ โอ้ย เกรงมากทุกคนหนูไม่อยาก PK อ่ะแล้วอ่ะ ไม่ได้ PK นานมากเกรงอ่ะโอ้ย แต่ว่าครั้งหน้าต้องจับคู่กับสาลี่ไป PK ใช่ไหม โอ้ยฮอลแลนด์ไลฟ์ไหมนะแต่ว่า อีกแป๊บหนึ่งหนูต้องไปงานนะคะมีงานสาลี่วันนี้ก็มีงานจริงต้องไปด้วยกันแต่ว่า เหมือน หนูไม่ทันอะไปไม่ทันอะ วิธีเขียน <laughs> เกือบหายใจไม่ออกตลกวิธีเขียนคิ้ว อุ้ยจะบอกไงอ๋อโอเคทุกคนเมื่อกี้ยังหยุดที่เขียนคิ้วใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ใช้ Anastasia ค่ะเขียนคิ้ว เขียนแล้วก็จะมี Refy คือแบบเป็นมาสคาร่าแบบเจลให้มันตั้งขึ้นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วบางครั้งถ้าหนู lift คิ้วอะก็ไม่ต้องใช้ปกติจะชอบ lift คิ้วแต่อันนี้ไม่ได้ lift มา แล้วก็ใช้ Tiara ไว้ปัดสีคิ้วค่ะหรือว่าใช้ของ Benefit หรือว่า Anastasia ก็ได้แต่ว่าสีของ Benefit คือมันเข้ากับหนูกว่า แล้วก็จะมี ของ Anastasia เขาออกอันใหม่ที่มันเป็นแบบ brows gel ที่เป็นใสๆอะ ปัดได้เพราะของหนูที่ใช้เป็น Refy ค่ะมันค่อนข้างที่จะหายากมากๆต้องสั่งจาก US โอ้สวัสดีค่ะพี่เมาส์ใช่หรือเปล่าเหมือนเห็นนะ ลิปสติกที่วันนี้ใช้จริงๆเราอันนี้ใช้ลิปมันค่ะไม่ได้แบบใช้ลิปที่มีสีแต่ว่าใช้แบบ lip liner ของ Romand หรือว่า Charlotte Tilbury ที่เป็นแบบ Pillow Talk ได้นะคะสวยมากแต่แค่แบบมันไม่ค่อย แบบ เหมือนกับเข้ากับปากหนูอะ อุ้ยสวัสดีค่ะพี่เมาส์ Spoil Mouse ทุกคนไปดูพี่เมาส์เยอะๆนะคะเหมือนพี่เขา ขายนาฬิกาทุกวันเลยแบบขยันสุดๆทุกวันก็คือเห็น เลื่อนผ่านแล้วก็เห็นขายนาฬิกานะคะ โอเค คนนี้ที่เขียนภาษาเวียดนามแปลว่าอะไรอ่ะ อ่าน like ไม่ get สีอะไร จะมี soft brown กับ brown ใช่ไหมคะ เหมือนซื้อมาสองอัน อยู่ที่ว่าผมช่วงนั้นสีอะไร แต่นี้น่าจะใช้ soft brown ให้คิ้วมันอ่อนกว่าสีผม มันจะดู soft กว่า เพราะถ้าคิ้วเข้มมาก มันแบบ cannot หรือเปล่า วันนี้ไปถ่ายชุดไหม ควรที่จะถ่ายค่ะแต่ว่า ควรที่จะถ่ายค่ะ แต่วันนี้ถ่ายวิดีโอกระเป๋าไปแล้ว ต้องมีชุดนี้แต่สีขาว แต่วันนี้จะไปงานก็เลยไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่า ท่องโลกอีกเหรอเออหนูแบบคือจริงแบบ เกรงอะเกรงเกรงอะเกรงอะเวลาคุยกับคนอื่นอะ10 million เหรอคะ ถึงแล้วเหรอ พี่นิกกี้เขาทำหน้าอยู่ค่ะ คลินิกหน้าอวิกา อุ้ย พูดไม่ได้ลืม แต่ว่าหนูจะบอกว่าคลินิกหนูกับของพี่นิกกี้มันติดกันเลย ตอนที่หนูไปคลินิกของหนู หนูเห็นว่าแบบมันติดกันเลยแล้วหนูก็เอ้า พี่นิกกี้พูดปุ๊บมาปั๊บเลย ผิดร้าน <laughs> โอ้ย หนูทำที่Dermatish เท่านั้น พี่นิกกี้ หนูบอกว่าพี่นิกกี้ไปคลินิกอยู่ อุ้ย พี่นิกกี้ขอบคุณ ขอบคุณนะ Thanks a lot. ขออีกได้เปล่า ขออีกได้เปล่า Hi.
ทำหน้าอยู่ทำหน้าอยู่
อันนี้คือมาร์กหน้าอยู่หรือเปล่า
ใช่ทำหน้าอยู่
<laughs> มันขยับปากไม่ค่อยได้ปะ
ใช่
เพราะพี่นิกกี้บอกว่าพี่นิกกี้คล้ำขึ้นเลยจะต้องไปเข้าคลินิกแล้ว
ใช่โดนแดดเยอะเกิน5-6 วันนะ
จริงสงสารมากเพราะว่าพี่นิกกี้บอกอยู่บนเขา
แล้วหนูออกไปกับพ่อกี่โมง
เดี๋ยวออกแล้วครับ เนี่ย4:30ไปเลยเนี่ย ต้องออก4:30เดี๋ยวต้องไปแล้วแหละ
อ๋อ โอเคจ้า
โอเคบ๊ายบายนะพี่นิกกี้
ได้ครับ FC บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย
ครึ่งแล้วค่ะ เป๊ะๆเลยอะ ต้องบุยแล้วเหรอ ยังไม่ได้บอกจะไปเลยบุยแล้วเหรอ เหมือนป๊าไม่ได้โทรตามอะค่ะ โอ้ย หน้าตึงคือ <laughs> ไอ้นิกกี้เขาไม่ได้ทำแบบหน้าตึงนะคะ คือทรีทเมนต์แบบทำให้ผิวดีขึ้นเลยมากกว่านะ รอถ้าไปก็อาจจะ ไลฟ์ได้ทุกคน ดูก่อน ดูก่อนนะ สักครู่นะคะ มีคนทักอะไรมาสักอย่างนี่แหละ ไปกันต่อ ทุกคนมันไม่ใช่แบบไม่อยากท่องโลก คือทุกคนคือถ้าสมมติจะไป PK อะ มัน choice มันน้อยมากทุกคนเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นผู้ชายแบบอีฝั่งตรงข้าม แล้วคือคนที่ ไลฟ์กับหนูถ้าแบบ PK แบบเพื่อนหนูไม่อยู่ มันก็เป็นผู้ชายหนูก็มองว่ามัน it's fine ก็แบบมันไม่ได้มีอะไรอะพี่นิกกี้เขา PK กับผู้หญิงได้นะคะ ถ้ามันไม่ได้มีอะไร แบบรุ่นน้องนี่ก็ตลอดนี่ พี่เขาก็ไม่น่าอะไรหรอกนะ แค่เป็นเพื่อนผู้ชายอะไรแบบนั้น แต่ว่าหนูแค่ไม่ชอบ PK เพราะไม่ค่อยอยากพูดเฉยๆแบบมันเกรงแค่นั้นเลย ตอนนี้ อุ้ย เขาขอไลฟ์แต่ผู้หญิงตัว อุ้ย กด